สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็พามาดูต้นทุเรียนนะคะ เป็นต้นทุเรียนแรกปลูกนะคะ อายุอยู่ที่สองเดือนนะคะ ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอจากช่องเกษตรกรยุคใหม่ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดาวก็จะมาแนะนำวิธีการรักษาต้นทุเรียนโรคใบแห้งใบไหม้นะคะ ช่วงหน้าแล้งนะคะ ช่วงหน้าแล้งปัญหาของต้นทุเรียนที่เยอะที่สุดก็คือใบแห้งนะคะ ปลายใบแห้ง ขอบใบแห้งนะคะ แล้วก็เป็นพวกเพี้ยไก่แจ้นะคะ ปลายใบแห้งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ปลายใบแห้ง อันนี้แห้งน้อยมากนะคะ เพราะว่าเราฉีดพ่นปุ๋ยตลอดนะคะ ทุกๆสัปดาห์เลย ทีนี้พวกใบแห้งพวกนี้ก็เลยไม่ค่อยได้มารบกวนนะคะ แต่ก็มีบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ จริงๆแล้วดาวจะหาต้นที่เป็นโรคใบแห้งพวกนี้มาให้ดูกันนะคะ แต่มันก็ไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลย เอามาให้ดูต้นนี้ที่มันเป็นแบบหนักที่สุดแล้วในสวน ทุเรียนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยใบเริ่มเหลืองเป็นจุดสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ถ้าของใครเป็นแบบนี้ก็ ก็ ดูแลรักษากันนะคะ เดี๋ยวใบจะร่วง เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยใบสีเหลืองจุดสีน้ำตาล แล้วก็เป็นแบบ อ่าเนี่ยเพี้ยไก่แจ้แบบนี้นะคะ ปลายใบแห้ง แห้งแบบเยอะๆนะคะ แต่ดาวหาไม่เจอไม่มีนะคะ ของเราฉีดยาอยู่บ่อยๆนะคะ ทีนี้นะคะวิธีรักษานะคะ ของท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นโรคใบแห้งหรือว่ายังไม่เป็นนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะใช้ยารักษาแล้วก็ป้องกันเอาไว้ได้นะคะ ใช้ร่วมกับพวกปุ๋ยทางใบได้เลยนะคะ อย่างของดาวตรงนี้นะคะ อายุแค่หนึ่งเดือนกว่าๆเป็นทุเรียนปลูกทิ้งด้วยนะคะ ไม่ค่อยได้มาสนใจเลย เพราะว่าตรงนี้ทุเรียนมีไม่เยอะนะคะ เราก็เลยไม่ได้มาสนใจดูแล แต่การแตกยอดก็ยอดยังเดินดีอยู่นะคะ ยอดยังแตกดีอยู่ แตกเยอะด้วยนะคะสำหรับต้นทุเรียนต้นเล็กของเรานะคะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ แต่มีเพี้ยไก่แจ้เนี่ยนะคะ เริ่มมารบกวนเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฉีดยานะคะ ฉีดยาวานิดา รักษาพวกโรคใบแห้งใบไหม้นะคะ พวกเชื้อรานะคะ ฉีดยาบำรุงใบรักษาให้กับเพื่อนๆท่านผู้ชมดูกันนะคะสำหรับต้นทุเรียนของใครที่เป็นปัญหาแบบนี้นะคะ เป็นเพี้ยไก่แจ้ เป็นใบจุดสีน้ำตาล ใบเหลืองจุดสีน้ำตาล ใบร่วง ปลายใบแห้งปลายใบไหม้นะคะ แล้วก็มีพวกแมลงมากัดกินใบนะคะ เราก็จะใช้ตัวยาตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัววานิดาไมซินนะคะ อันนี้คือวานิดาไมซินนะคะ เป็นยาที่ใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ส้มโอทับทิมสยามหรือว่าส้มโอหลายชนิด แล้วก็เป็นพวกต้นผลไม้ต่างๆนะคะ เราก็จะใช้ตัววานิดาไมซินตัวนี้นะคะ ช่วยรักษานะคะ พวกโรคใบแห้งใบไหม้ในช่วงหน้าแล้ง ถึงแม้ว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยยังไม่เกิดปัญหาใบแห้งนะคะ เราก็ใช้ป้องกันไว้ได้ ตัวนี้ใส่ผสมร่วมกับปุ๋ยทางใบได้เลยนะคะ อย่างของดาวก็จะใช้ร่วมกับปุ๋ยทางใบฟรีเซอร์นะคะ เราจะผสมร่วมกันแล้วก็ฉีดทีเดียวเลยนะคะ ทุกครั้งที่เรามาฉีดเป็นพวกปุ๋ยน้ำปุ๋ยทางใบฟรีเซอร์นะคะ เราก็ใช้วานิดาใส่ร่วมด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เนี่ยวานิดาใส่ประมาณนี้ อันนี้น้ำป๊อกกิ้งอยู่ที่ประมาณหนึ่งลิตร หนึ่งลิตรกว่า หนึ่งลิตรครึ่งนะคะ อันนี้ก็ใช้อยู่ประมาณนี้ มีวิธีใช้เขียนบอกละเอียดข้างขวดนะคะ อันนี้ใส่ลงไปนะคะ เป็นวานิดาก่อน เสร็จแล้วก็จะเป็นปุ๋ยทางใบฟรีเซอร์นะคะ ผสมร่วมกันเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่เสียเวลาในการฉีดพ่นนะคะ รักษาพวกโรคใบแห้งใบไหม้นะคะ ใบเหลืองใบ ใบเป็นพวกเชื้อรานะคะ ใบใบเหลืองใบเป็นจุด แล้วก็พวกเพี้ยไก่แจ้ เพี้ยหอยพวกเนี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะรักษาได้เลยนะคะ เพี้ยไฟพวกเนี้ยนะคะ ใช้วานิดาควบคู่กับปุ๋ยบำรุงใบไปทีเดียวเลยนะคะ เราฉีดพ่นตัววานิดาเพื่อที่จะรักษาโรคต่างๆทางใบ แล้วก็ฉีดพ่นร่วมกับปุ๋ยทางใบฟรีเซอร์ เพื่อช่วยเคลือบใบนะคะ สร้างยอดกระตุ้นในการแตกยอดของต้นทุเรียนของเราให้เติบโต เร็วยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ยอดก็จะแตกดีนะคะ เป็นทุเรียนต้นเล็กที่เรายังไม่ค่อยได้มาสนใจดูเลยนะคะ เพราะว่ามีไม่กี่ต้นนะคะ แต่ต้นทุเรียนก็ยังจะแตกยอดได้ดีเยอะมากนะคะ แต่ใบจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้มาดูแลเลยนะคะ วันนี้ดาวก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆท่านผู้ชมดูกันนะคะ ของใครที่มี ต้นทุเรียนต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ก็ใช้ตัวปุ๋ยตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ตัววานิดาร่วมด้วย เนี่ยก็จะฉีดแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหัวป๊อกกิ้งที่เราเอามาใช้นะคะ ใช้สำหรับทุเรียนแบบไม่เยอะนะคะ ไม่กี่ต้นนะคะ หัวอันเนี้ย ถ้า เยอะๆก็ต้องใช้เครื่องพ่นกันนะคะ เพื่อความรวดเร็วในการที่เราจะมาฉีดพ่นนะคะ ก็ฉีดให้ชุ่มแบบนี้เลยนะคะ ฉีดให้ชุ่มแล้วก็ปล่อยใบให้แห้งนะคะ ฉีดแบบนี้ อันนี้นะคะข้อดีของการฉีดร่วมกันคือ เราไม่ต้องเสียเวลาในการฉีดนะคะ คือฉีดปุ๋ยบำรุงทางใบสร้างยอด แล้วก็ฉีดตัววานิดาไมซินด้วย เพื่อที่จะรักษาแล้วก็ป้องกันนะคะ พวกโรคใบแห้งใบไหม้พวกนี้นะคะ ใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ก็จะฉีดพ่นแบบนี้เลยนะคะ ปุ๋ยฮิวมิกนะคะ เราเพิ่งรดเราเพิ่งให้ไปนะคะ ปุ๋ยฮิวมิกเราจะผสมน้ำเลย แล้วก็จะให้ออกทางหัว สปริงเกอร์ทีเดียวเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากในการที่จะมาผสมรดนะคะ อันนี้ก็ฉีดให้ชุ่มแบบนี้นะคะ แค่นี้ต้นทุเรียนของเราก็จะหมดปัญหาพวกโรคใบแห้งใบไหม้ในช่วงหน้าแล้งแล้วนะคะ อันนี้ชุ่มแล้วนะคะ เมื่อเราฉีดชุ่มแบบนี้แล้วนะคะ เราก็รอก่อนนะคะ สักประมาณสองชั่วโมง เราอย่าเพิ่งให้น้ำให้โดนใบนะคะ เราให้น้ำเสร็จเรียบร้อยก่อน จริงๆแล้วเราถึงจะมาฉีดพ่นแบบนี้นะคะ เพราะว่าหัววิ่งเหวี่ยงสปริงเกอร์มันอาจจะทำให้น้ำเนี่ยมาชะล้างใบทุเรียนของเรา ชะล้างยาปุ๋ยที่เราได้ฉีดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเรารดน้ำให้ปุ๋ยฮิวมิกทางดินเสร็จเรียบร้อยก่อน เราถึงจะมาฉีดพ่นทางใบนะคะ เพื่อที่จะให้ใบทุเรียนเนี่ยได้ดูดซึมพวกปุ๋ยพวก ยาพวกเนี้ยเข้าไปเลี้ยงใบเข้าไปติดอยู่ที่ใบได้เยอะมากที่สุดนะคะ เนี่ยพวกใบใบไม่สมบูรณ์แบบเนี้ยใบจะเป็นราดำแบบเนี้ยนะคะ เราก็จะรักษาตัวปุ๋ยวนิดายาวนิดาตัวนี้ได้นะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เราจะมาแอปอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าการที่เราฉีดตัวปุ๋ยวนิดาตัวยาฟรีปุ๋ยซีฟีเซอร์นะคะ แล้วก็เป็นยาวนิดาไปนะคะ ดูว่าต้นทุเรียนจะ ใบจะเขียวเข้มขึ้นไหมใบเนี่ยที่เป็นเชื้อราดำแบบนี้นะคะ จะช่วย ชะล้างออกไปหมดไหมนะคะ เดี๋ยวดาวจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ตัวยาวนิดาตัวเนี้ยใช้ดีจริงๆนะคะ ใช้กับต้นไม้ทุกชนิดเลย อย่างของดาวเนี่ยดาวจะจะให้ให้คนงานนะคะ ใส่ร่วมกับปุ๋ยทางใบฟรีเซอร์ตลอดเลยนะคะ เราจะใช้เป็นถังใหญ่นะคะ แล้วก็จะเทไปเลยนะคะ เทใส่ร่วมกันไปเลย แล้วก็ฉีดพ่นกับรถนะคะ ถ้าเป็นแปลงใหญ่เราก็จะใช้รถแล้วก็ถังใหญ่ฉีดพ่น แล้วจะใช้ตัวปุ๋ยเนี่ยเทใส่ลงไปร่วมกันเลยนะคะ ฉีดครั้งเดียวจะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะคะ ส่วนอ่า พวกยานะคะ พวกยาเราก็จะใช้เป็นถังเป็นรถมอไซค์แบบนั้นนะคะ ที่ดาวให้ดูอยู่เมื่อคืนนะคะ คลิปเมื่อคืน แล้วก็ใช้ฉีดพ่น เพราะว่าเราจะตัวนั้นเราจะใช้ในแปลงเพาะ ในแปลงเพาะที่เลี้ยงทุเรียนเลี้ยงต้นพันธุ์ต่างๆเอาไว้ ซึ่งอยู่ในถุงนะคะ เราจะใช้อ่า ตัวถังสองร้อยลิตรตัวนั้นฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นพวกใบทุเรียนนะคะ พวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆให้หมดไปนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงช่วยรักษาด้วยนะคะ ไม่ให้เกิดเชื้อโรคในแปลงเพาะของเรานะคะ ก็จะใช้ ถังแบบนั้นเอามาดัดแปลงกับเครื่องเครื่องนะคะ เพื่อที่จะประหยัดในการที่ประหยัดประหยัดพลังงานในการที่เราจะมาฉีดพ่นกับพวกพวกหัวป๊อกกี้นะคะ ก็มาแนะนำกันนะคะ ใครที่ ต้นปลูกต้นทุเรียนไว้กังวลใจว่าจะทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยเป็นโรคใบแห้งใบไหม้นะคะ ก็ลองใช้กันดูได้นะคะสำหรับ ต้นไม้ทุกชนิดนะคะ เป็นวานิดาไมซินนะคะ แล้วก็เป็นพวก ปุ๋ยบำรุงใบฟรีเซอร์นะคะ ฟรีเซอร์ฉลากสีเขียวฉลากสีชมพู มีคุณภาพเหมือนกันนะคะ ถ้าของใครมีสีชมพูแล้วก็ใช้สีชมพู มีสีเขียวก็ใช้สีเขียวนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ย ช่วยในการ สร้างยอดนะคะ แล้วก็บำรุงใบในช่วงหน้าแล้งนะคะ จะไม่ทำให้ใบทุเรียนของเราเนี่ย เหี่ยวแห้งนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นในการแตกยอดด้วยนะคะ อย่างของดาวเนี่ยคือจะแตกยอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ช่วงหน้าแล้งเราฉีดพ่นก็จะแตกยอดได้เยอะมากเลยนะคะ ค่ะก็คลิปนี้ดาวก็พามาดูวิธีการรักษาทุเรียนใบแห้งนะคะ พวกโรคเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ ในช่วงหน้าแล้งนะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ดาวมาทักทาย คอมเมนต์ตลอดนะคะ ก็เจอกับดาวใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ